สวัสดีจ้าเซลนิ่มจดจัดฝันยาวสาวบรรนุอีกแล้วค่ะ ผู้ใดกำลังติดตามเซลขอบคุณหลายๆด้วยจ้ากะตามมาด้วยน้ำเสียงลูกค้าที่เรียกร้องกันหลายหลายอีหลีนะจ้าอยากเบิ่งรุ่น 32 แรงนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้อาจจะมาช้านิดนึงแต่ว่าก็ยังทันก็ยังจองทันได้นะคะ ลูกค้าที่จองเดือนนี้นะคะ สามารถรับรถบ่เกินวันที่15ของเดือนหน้าได้นะคะ โปรโมชั่นของ 32 แรง เดี๋ยวนิ่มจะพาไปชมรถและก็เว้ารายละเอียดไปนำกันเลยจ้าใครที่เขามากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิ่มหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณไปยังลูกค้าที่ติดตามนิ่มมาตลอดเลย ช่วงนี้เจอลูกค้าแบบว่า โอ้ยเซลนิ่ม ผมติดตามมาหลายปีแล้วเบิ่งซุมื้อซุมื้อก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งรถ 32 แรงเลยค่ะ เบิ่งไกลๆก็สิผู้หายแน่เด้อค่ะลูกค้า ผู้ใดที่เข้ามาหานิ่มก็อย่าฟ้าวตกใจเด้อจ้า <laughs> หน้าตัวจริงกับในรูปก็สิบ่คือกันปานใดเนาะจ้ะเนาะอย่าตกใจเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยค่ะ ข้างหลังนี่เป็น32แรงนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะ L3218 SP ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยจ้ะ เป็นตัวรุ่นกลาง เป็นรุ่นที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาได้เนาะจ้ะเน้นในแบบครอบครัวนิดนึงบ่ได้รับจ้างอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ L3218 กะลูกค้าซื้อหลายบ่ก็ซื้อหลายอยู่ ราคาย่อมเยาบ่แพงหลายเกินไปเนาะค่ะ ผู้ใดที่อยากใช้แบบ ราคาบ่แรงเกินไปแต่อยากมีรถไว้ประจำบ้านกะนิ่มแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยจ้ะ32 แรงผ่อนสบายๆจ้ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้กะอยู่ที่ถ้าลูกค้าจะดาวน์เนาะจ้ะก็เริ่มต้นอยู่ที่
Okay.
ฟรีดาวน์ว้าวฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า เดือนนี้โปรโมชั่นเดือนนี้ฟรีดาวน์สำหรับรุ่น32แรงนานๆจะมาทีนะคะ มีลูกค้าถามมาว่าถ้าฟรีดาวน์เนี่ยจะได้อะไรบ้างคะเซลนิ่มก็อุปกรณ์นิ่มให้ไปครบชุดเลยค่ะ ครบชุดก็จะมีใบมีดด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ ก็ถือว่าอุปกรณ์สามารถทำนาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรับจ้างไม่ต้องไปบอกใครมาทำให้แล้วนะคะ <laughs> เสือสาเสียเวลานะพี่น้องเนาะออกมันเลยจ้าเดือนนี้โปรโมชั่นดีคักดีแน่ค่ะลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นลูกค้านิ่มจ้าลูกค้าเพิ่นมาจองจากสารคามค่ะ มาจองวันที่ 13 เดือนนี้แหละค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นรอประเมินนะคะ รอลิสซิ่งเข้าประเมินแล้วก็ ออกผลถ้าสมมติอนุมัติเราก็ นัดรับรถกันเลยนะคะ พูดถึงการรับรถนะคะ นิ่มก็จะส่งทั่วประเทศเลยจ้า ส่งทั่วประเทศไม่ว่าจังหวัดไหนนิ่มก็จะส่งนะคะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะส่งนะคะ ลูกค้าขา ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะรุ่นนี้มินิย่อมเยาถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยเท่าไหร่ แต่ว่าใหญ่ไปไหมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อยากจะเห็นตัวจริงว่ามันใหญ่แค่ไหนก็เดินทางมาหาเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดบ้านดุงเลยค่ะ
Okay.
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีใครไปมาไม่ถูกก็ โทรหานิ่มได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ 0979517284 จ้า ส่วนเรื่องค่างวดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบการจ่ายได้นะคะฟรีดาวน์เลือกแบบการจ่ายได้ก็จะมีรายปีรายเดือนแล้วก็ราย 6 เดือนค่ะ รายเดือนก็จ่ายเหมือนรถยนต์ไปเลยนะคะ ก็เดือนละประมาณ 8-9 พันนะคะ ถ้าราย 6 เดือนก็จะเป็น1 ปีจะจ่ายอยู่ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีงวดย่อย 1,000 บาทนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นรายปีลูกค้าใช้แบบรายปีแบบส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยค่ะ งวดย่อยก็เดือนละ 2,000 งวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ ประมาณ 101,000 กว่าบาทนะคะ ถือว่า รายปีแบบผ่อนสบายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ผ่อนได้ 7 ปีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใครอยากจะจองโทรมาได้เลยค่ะ ก็ฟังรายละเอียดรุ่น L3218 ไปแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมา ก็โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์ 0979517284 ค่ะ และส่วนใครนะคะที่อยากจะจองนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลูกค้าก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนนะคะ เป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน 60 ปีแค่นั้นเองค่ะ ใครอยากจองสามารถจองทางไลน์ได้นะคะ นิ่มส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ดูนะคะ ว่าจะผ่อนแบบไหนส่งยังไง ส่งเอกสารแบบไหน รับรองนะคะ มาซื้อกับนิ่มก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาที่ร้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองให้ลูกค้าเลือกแบบจุๆไปเลยนะคะ รถใหม่ก็เยอะมากๆเลยจ้ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาดื่มกาแฟแล้วก็มาดูมาชมรถได้นะคะ อยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ คลิปหน้านิ่มจะมาเสนอเป็นรุ่นไหนให้ดูนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้นิ่มด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถไถคิดถึงเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดด้วยนะคะ บ๊ายบาย